เพื่อเป็นกำลังใจให้พอได้ไปโอ้เสียค่าเลขกูก็ยังได้นี่ปลอบใจนะ บ่ต้องเสียใจดอกอาจารย์ก็เมื่อหลายกัน
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องรัชนีนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะแจกของดีของดี
ผมก็ว่าไปเถียงเพิ่นดอกตะว่ากะคือจังว่าล่ะจะเข้าจะด่ากันไปหยังเออเพราะว่าผมก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังผิดผมก็คือยังบอกอยู่ ว่าเป็นแนวทางมักก็ซื้อบ่มักก็ผ่านนะครับบ่ได้บังคับเลยนะครับ เออตามมื้อนี้เดี๋ยวจะเปิดโชว์เปิดลาภให้ครับแล้วก็สิแจกวัตถุมงคลนำนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พอได้ไปโอ้เสียค่าเลขกูก็ยังได้นี่ปลอบใจนะ บ่ต้องเสียใจดอกอาจารย์ก็เมื่อหลายกันเมื่อปีหน้า
มาถึงมือ
เบิ่งเอาดิเบิ่งเอาดิ
แม่นว่าโชคดีมาถึงมือเนี่ย
ใจนะครับ
โชคดีครับแจกลังมือเท่านั้นเอง ครับ
อาจารย์แจก
อันนี้เห็นนั่งทาดุลนะครับ อ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจก่อน ปริโตนะเมตังสะเมตตาภะทันตาอวิจิตตจิตตาปริตังมนันตุสักเคกาเมตะตูเปคิริติขะละตเตจันตะลิเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตลุวนะคาเนเคหะวะทุมิเจเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยขะคันทัพพนาคาติทันตาสนิเกยัง มุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรยมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ่ะเดี๋ยวจะเปิดโชคเปิดลาภใหม่ข้อแล้วเข้ากันย่าง ออกไปแล้วเขาจังมาก ก็นี่ไม่ยืนต่อแถวแรกนี่เดียวเก้าสามนี่มากครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าครับ เดี๋ยวข้อแล้วก็วนออกเดี๋ยวมาต่อแถวแถวแถวเลี้ยงกันเองเลยครับเป็นออโต้เลย นะมะโนมาจุ นะมะมาจุนะมะมาจุ
ครับรอคิววัตถุมงคลนะแม่เด้อ ครับวันหนามาเอาไม่ได้แม่ เดี๋ยวคิดทุกคนได้วันหนาของขวัญครับ ผมมาเบิดไลกันนะครับ เอาปีนี้ไม่ได้ใส่เลย
ไม่เป็นไรมันยัง
ไปเสียว
ใครที่เดินทางมาก็ ได้ของดีนะคะอาจารย์ก็
ใครที่เดินทางมาวันนี้ครับ
มาหมดแล้ว
คนได้รูด
ได้ยังมีศูนย์เราอยู่
ใช่
อยากให้เป็นศูนย์แปดมากกว่า
โอ้ตีแล้วหัวใจ
ย้อนหลังเราดิงวดก่อนเราซื้อกันนะ
ตามไงตาม
แต่เราไปต่อแถววัตถุรับวัตถุมงคลด้วยนะครับ
มาจากกรุงเทพเลย เขาเราเห็นบอกว่าสิบหกสิบหกหลังสิบหกเจอกัน ไปเข้าไปที่รับวัตถุมงคลแล้วน้าตายยังไม่มาเลยยังเลยนะอีกคนหนึ่งไป ถ่ายรูปให้พี่เดี๋ยวตายให้พี่ถ่าย
ดูข้างในครับ พ่อมาหลังมา
อืม
เดี๋ยวเป็น
อ๋อ
อันนี้เป็นนาคค่ะ
โอ้วัตถุมงคล
ขอบทองด้วย
อืม
ยังไง
เยอะเปล่าเอา เปล่าจะเปลี่ยนกัน เจ๊ตังใช่ไหม
เพราะว่าคลิปนั้นผมพูดไว้ว่า ใครมีดวงก็จะเห็น ผมจะย้ำมาตัวผมกลับหัวนะ นี่แหละคนมีดวงคือไม่อยากเขียนให้ ก็ได้อยู่ นี่เด้อ ไปที่สัมภาษณ์ที่เรากลับหัวอยู่ในเป็นแสนสัมภาษณ์เด้อ
กับหัวได้เป็นแสน เอาที่
อ๋อนี่เราได้แล้วเราได้แล้ว แต่เรามานี่แหละที่ว่านี่นะครับ
ถ่ายรูปด้วยบอก
พ่อ อันนี้เอาหายน้อง
ครับ
พ่ออันนี้ของ
วัตถุมงคลเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ
มันมาครับ
ถ่ายเดียวแจ้งเลยนะครับถ่ายเดียวแจ้งเลยนะครับ
ดีเนาะศูนย์เรามาน่าจะศูนย์แปดเนาะ
ก็คนลุกเลย
ครับ
เลขโตสิบหกตัวมาตัวเดียว มันน่าจะมาล่าง
ครับเสียดาย แต่ดีที่ปู่ยังมาให้อยู่ โอ้ถ้าไม่มาเนี่ยหนักเลย
ครับเรียบร้อยครับ
มาเลยเห็นไหมล่ะ มาแม่มาเลย
ผมบอกแล้วปู่ให้คนศรัทธา เราศรัทธาเราได้สมแล้วครับ ครับมาเลยครับ
นะเดี๋ยวก็ถ่ายเดี่ยวก็ได้ ข้ามช่องมาสิ ที่
ถ่ายเดียวได้นะครับ
ที่ดูที่ ยูทูบ มัน นะไปถ่ายเดี่ยว
ครับเรียบร้อยครับ
อ่ะตัวเล็กอยู่ข้างหน้า
มาฟังหนีน้ำครับฟังหนีน้ำ
คนสูงก็ไป
ชั่วโมง
นี่
ถาม
ถาม
นะ
นะ
ถามด้วย
เด่นอะไรเน้นอะไร
เก้าสาม
เก้าสาม
เลขบ้านเลยหนึ่งเก้าสาม
ใช่
ครับที่อันนั้นมันหนึ่งเก้าสามหมู่แปดเราอยู่ในชุดนี้แหละเราเน้นเก้าซื้ออะไรก็ได้ของเก้าเหมือนเดิม แต่ว่าเก้าสามเราเราไปกันกลับหัวนิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนทำเส้นเหมือนผู้ปู่ ผู้ปู่เราหกศูนย์เนี่ยทำเส้นแล้วเก้าศูนย์อย่างเงี้ย ครับมาเลยครับ เขตนิดหนึ่งครับ มันจะปีเขตครับอ๋อเอามาเลยครับมาเลย
ถ่ายรูปเข้าไปเลยนะครับถ่ายรูป
ขอบคุณครับ ไอ้ไหนเกิดอยู่หันบอก บอกตั้งเขานะ บอกบอกเอาเขาพัด แม่นครับ
ถ่ายเดียว
จะให้ลอตเตอรี่มา
แม่นครับ
ถ่ายเดียวได้นะคะ
เอาไปถ่ายเดียวนะครับ
เดินทางมาไกลค่ะเข้าไปถ่ายได้เลย
จากเชียงรายสองคันรถนะครับ
อย่างไรก็ยังบอกอยู่ว่าบ่หูนี่นะครับ นี่ล่ะ มาฟังเนี่ยแม่นครับซุ่มนี่ว่าค่อยเอาเข้าสมองหรอกกันเขาตีเตือนเนี่ย
คนคนคนแบบนี้คือเขาไม่ดูเลยเขาเห็น
ไม่ดู
เขาเห็นอ่ะแค่ว่าคลิปนี้เป็นของอาจารย์นะเขาไปเลย
ซุ่มเนี่ยเห็นคอสอบปากกาเลยนะว่าอ่านยักเม็ดนี่ล่ะ ซุ่มนี่มันปอปลาสระอึกเด้ผมไม่ได้ว่าอย่างนี้ผมมาปอปลาสระอึกคือ
ควรโดยเฉพาะ
ครับมาก่อกวนแล้วก็ก็ต้องเบิ่งจักหน่อยครับเบิ่งว่า อ่าเขาบอกอีหยังในคลิป อาจารย์แล้วบอกว่า ซื้อเลยขายบ้านเลยบ่เขาบ่เคยบอกมีแต่บอกว่าใส่สติเด้อเป็นแค่แนวทางอย่าซื้อจังเสียครับเขาก็บอกอยู่ แล้วก็คือยังบอกล่ะ เช่นมาไม่รู้ไม่ซื้อเองนี่ผมสร้างสร้างคำอยู่ผมบอกหูเนาะ
แม่นี่ค่ะ
คันหู้ก็ บ่หู้ก็ซื้ออันซื้อเองก็ซื้ออยู่แล้วนะคันหู้ก็รวยครับ